ก็มันบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายเนาะ
บ่ครับ
ข่อยบ่มีหยังทาบ่มีหยังด่า
ต้องมันถ้าพ้อไทยมันจั่งสิมีแนวเว้า
ยังมีแรงบันดาลใจในการถ่ายพ่อ
ตอแหลเนาะอีห่า
แค้นนำ
กินไหมพ่อเอาเลย
ขอบคุณคุณแม่เด้อถ้าเบิ่งคลิปแม่ ผมบ่รู้จักชื่อ เพิ่นมาปลุกแต่เช้าเช้าพู้น
ทีหลังทีหลังอย่าเสือกให้หัวปอดมันสิแตก
ซื้อคือเก่าล่ะแม่ คุณแม่เลา
นะ
อั่น แต่งตัว อั่น ใส่ชุดสีชมพูพู้นเดะ
แต่เพิ่นเว้านำเจ้าเพิ่นก็ยังว่าสิซื้อน้องงัวมาให้กินอยู่เจ้ายังจื่อบ่ได้เลย
นั่น เห็นบ่ ได้กินแท้น้องวัว
มันแม่นแต่รอบก่อนนั่นบ่มารอบก่อนที่ไอ้จื่อได้บ่ที่ว่าเพิ่นเอาเงินมาให้อยู่เต็นท์น่ะตอนนั่งอยู่นั่นน่ะ
อา ๆ
เออนั่นล่ะ
อืมปลาหมึกอร่อยมาก
แบบเบิ่งมันสุดๆไข่มันแหมแบบนี้
ไข่
อันนี้ปลาหมึกไข่กับ อั่น กุ้งไข่
ครับ
แม่น แม่นบักหอยบ่อั่น
ก็ยังไงบ่บอกหอย
เพิ่นว่ามีหอยนางรม
แม่นมีหอยบักหอย
ใส่
นั่นอยู่นั่น
เปิดออกมาเป็นกุ้ง
ใส่หอยนางรมเปิดเบิ่งดูเนี่ยโดม
แม่นแท้
ไอโดม
น่าจะเป็นกุ้ง
ไอ้โด
อายอายหอยหอยหอย
แม่นแท้วะ อู
โอ้
ตึกตึก
้หอย
กินเฮา
หอยกึบกี้
คือว่าจั่งซั้น
อืม
ก็เอามาไหมล่ะนี่เหมือนกัน
น้ำจิ้มคือกันเนาะ
อืม
กินเฮา
น้ำจิ้มมันอันตำใหม่
มาไม่ต่อ
กินแซ่บ
ในที่สุดก็มาถึงทะเลนะครับ
ปลา
เลยเลย
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันเล่น
นอนแต่เมื่อคืนตื่น นอนตื่นเจ็ดโมง
อืม พอ พอมาฮอด พอมาฮอดตี ตีสามสี่เกือบตีสี่
ตีสามครึ่ง
เพิ่นมาฮอดเพิ่น
ผมมาฮอดก่อนหมู่ผมบ่เห็นหมู่แหม
พาข้อยเบิ่งหน้างานแหม
ผมว่ามัน มันแม่นบ่งานนี้ซั้นดอก
ข้อยลงจากทางด่วนไปเติมน้ำมันครึ่ง
ป๊าด
น้ำมันเหลือขีดหนึ่งบ่ได้เติมไว้
ปลาเกลือก็มีแต่หม้องนี้ตัว
หึ
โต๊ะก็เนี่ย
บ่ มันมาฮอดผมบ่เห็นหมู่แหม มันไม่มีใครเลยแหม
เพิ่นย้านข้อยเบิ่งงานขึ้นน่ะเห็นสังกะสีอยู่ก็ยังว่าบ่มีหมู่
เอ้า เขาเจ้าจอดตันทางเราเบิดเลย เราก็ต้องไปจอดอยู่กลางเดิ่น โอ้ เหี้ยเหี้ย
ไอ้บ้านเนาะ
อืม
เฮาเล่นไสนี่เฮาเล่นนี่อีหลีบ่เพิ่นว่า
เอ้า ก็ตื่นเต้นมันบ่เห็นหมู่เนาะย้านมันบ่แม่นนะ
อืมอร่อย
บัดห่าสังกะสีตื่นมาเป็นคณะอื่นเฮ็ดจั่งใด
ไม่ท่องเขาน้องสินนี่จังได
เออ นั่นแหล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ้า บ่แม่นสาวน้อยตั่วนี้ ถ้าตื่นมาบ่เห็นหมู่ใหญ่
หอยนางรม
มันร่มแม่มึงบ่มันไม่
เออว่าเออบ่แม่น
เราเรายังใหญ่เนาะ
เขินหอยหยังนะหอยแมงภู่บ่
เราเต็มปากกับของครับ
หอยนางรมเหรอนี่ก่อนไม่ใช่ปะ
เลาจอดรถข้างพ่อแม่นบ่
นี่มาพาลูกไปทะเล
อืม
นั่นนะโมไปเที่ยวที่ไหน
เลาก็เฮ็ดดีเนาะ เรือนน้อย รถนอนเลา
เออแต่เราขับรถเร็วเร็ว
ติ ผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตาแซ่บ
ลงมาไหมล่ะ
อา เลากินก๋วยจั๊บมาแล้ว
นี่ก๋วยเตี๋ยวมาขายแซ่บๆมั้งค่ะ
อืมกินอะไรของสาว
นั่นแหล้ว
ว่าเมียนบ่
อ๋อว่าแม่น
ป๊าด เอ้า มันคือมีหมอย
ก็คือของอีเบียนั่นล่ะ
นี่แหมเฮ็ด เฮ็ดให้พ้อน้อยน้อย
อย่างเงี้ย
อันนี้เพิ่นมาแล้ว พ่อนิกรน้อยส่งเสริม
มันมีหมอยพี่น้องมีหมอย
เอ้า
มันเอาไว้ใช้จับอาหาร
แม่นเลาบ่นั่น
มานี่
เป็นไงนะ
มานี่หาแต่หม้องอยู่เนี่ย
พักผ่อน
น้ำกว้างว่าซั่นเออลูกจะมากินกุ้ง
หากิน
กินปลาหมึก โอ้ กว้างว่าซั่นมามามา
มาครับ
อือฮึมาแม่
เออ
ไปไปไปค่ะกินปลาหมึกก็สิให้ให้หมาแถวนี้แล่นอยู่แถวนี้
เบิดคือเก่า
เอิ้นคนเอิ้นยาก
มาสิ
หมอลำผม
เซิงเขาก็แนวนั้นล่ะ
ที่พ่อแม่
เซิงเขาแล้วก็ยากเท่านั้นล่ะ
ค่ะเรื่องธรรมดาพ่อ
เออ โอ้ อุ๊ย ประเพณี
ของเจ้ายังใครอยู่ดอก ของเจ้ามันใหญ่กว่าจานบาทอยู่
โอ
โอ้ยบัด้สิว่าเนาะจะช่างเนาะ
เพิ่นตัวน้อยกว่าผมเดะเพิ่นคือสิใหญ่กว่าผมเอ้า
ว้าว มันลง ปานนั้นอีเบียร์ลงห้องว่าซั้น ห้องแบบสร้างอารมณ์ แต่ว่า
เฮ็ดหน้าตา
แต่ว่าโทรศัพท์นี่เล่นเกมเฉย
โอ้ยเด้อ
อีเบียร์มันก็หาบ่ได้แหล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันก็ เอาแบบว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายแหม
รถด่วนกับบนสุดท้ายโอ้
ถูกกล่าวหาอีหลีวะโอ้
รถด่วนรถด่วนขบวน
ย่างไกลผู้ใดเขาก็ถาม ว่าจั่งซี้ล่ะน้อยอีหลีติน้อยอีหลีติ จั่งซี้ล่ะ
เจ้าก็ต้องตอบความจริงจันว่าเจ้าอย่าฝืน เจ้าอย่าฝืน
สวยยาวไปเลยแล้วเราขวดแอวไว้เพิ่น
อู๊ย บักยาวเท่าแขนพู้น
ว่า ขา โอ้
เจ้าก็ต้องยอมรับความจริง เจ้าสิไปฝืน
โอ้ย อย่า อย่าว่าให้ยาวถ่อแขนเถาะ
เอ้า อีหลีใหญ่กว่าเจ้าอีก
โอ้
ไม่นะ
เจ้าก็
จริงจัง เฮ็ดหน้าจริงจัง
จารย์บาสก็เหลือเลือกแล้วนี่ก็ได้
โอ้ย
บ่มีไผเอาเลาแล้วก็ได้
มามิน
เออจบแล้วก็
เกิดมามีกรรม
จำข่อยเนี่ย
หำน้อยเนาะ มึงก็กำ กำคือกันเนาะ แต่ว่าไคอยู่มัน มันเสียงมันได้
โอ้
เออเสียงดีมันบ่พ่อ
เสียงหยังเสียงหยัง เออ
สั่น
เขาเจ้าก็เลยสิตื่น คนนอนอยู่ก็เลยสิตื่น เออ เสียงอิหยังสิว่าจั่งซั้นติ
โรงแรมมีบ่อึดคือบ่ไปนอน
เออ
บอกมันไม่ยอมใส่ที่นอนเขาบอกกลับอีกเทื่อแล้วข่อยอยากอยากให้เขา
อะ
นี่แม่ขังอันนี้แม่
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ใครก็ไปเหี่ยวอยู่ที่นอนอยู่เนาะ
เออ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ยอมใส่ที่นอนเขาเลยอยากให้เขาไหม
อีหลี
เออ
แต่ว่าที่นอนอันนี้บ่ทันได้เหี่ยวใส่อยู่ ดีโชคดีของผมอยู่ ห่าลางใดมื้อ มื้อ มื้อมันฝันละเมอน่ะเหี่ยวใส่จั่งซี้นะ คือสิได้ตากแดดสามมื้อพู้นเนาะ
ผมพันยานมแล้วแมวก็แบบ
แม้แต่ว่า อั่น พู้นแม้แต่ว่า
ส่ำกันดีดี
อีเบียร์กำลังแก้ส่งอาจารย์บัตรไปแล้วนะพู้นน่ะ แล้วแล้ว เทิงน้อยเทิงบ่มีคุณภาพ
โอ้คือสิปานนั้นก็ปาดหำถิ้มซะซั้น
เทิงน้อยเทิงบ่มีคุณภาพ
โอ้
เออ
โอ้ ตาได้เนาะ เออ เอา เอากดไลก์กดแชร์ครับ
เอาพี่น้องบ่มีหยังหลายไปเด้อ
พ้อกันคลิปต่อไปครับ